นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมด้วยนายวิเชียรชวลิตรองหัวหน้าพรรคนายวัชระกนิกา รองเลขาธิการพรรคและนายบุญส่งชเลธรสมาชิกพรรคพบปะผู้นำชุมชนเครือข่ายองค์กรชุมชนปราชญ์ชุมชนกว่า สองร้อย คนจาก เก้า จังหวัดภาคเหนือได้แก่จังหวัดแพร่เชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายน่านสุโขทัยอุตรดิตถ์และเพชรบูรณ์เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากโดยมีพระครูโสพลปัญญาธรให้การต้อนรับและร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยกล่าวว่าสถานการณ์โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วท่ามกลางความไม่แน่นอนและผลกระทบจากปัจจัยที่เหนือการควบคุมอย่างเช่นโรคระบาดโควิด สิบเก้า สงครามรัสเซียยูเครนปัญหาโลกร้อนรวมถึงการ disruption ของเทคโนโลยีต่างๆที่นำมาสู่การสร้างเงื่อนไขใหม่ๆในสังคมโลกซึ่งประเทศไทยจำเป็นต้องมีความเข้มแข็งจากภายในประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมเพื่อรับมือต่อสถานการณ์ดังกล่าวและหัวใจที่จะนำไปสู่ปัจจัยดังกล่าวก็คือการสร้างเศรษฐกิจฐานให้แข็งแรงซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายห้าสร้างของพรรคสร้างอนาคตไทย นายสนธิรัตน์กล่าวต่อว่าสิ่งต่างๆที่ได้แลกเปลี่ยนในวันนี้สอดคล้องกับนโยบายห้าสร้างของพรรคสร้างอนาคตไทยซึ่งพรรคจะนำข้อมูลทั้งหมดทั้งปวงนี้ไปบูรณาการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและกลั่นกรองเป็นนโยบายที่พรรคจะใช้ขับเคลื่อนในเชิงพื้นที่ให้ตอบโจทย์ชุมชนและประชาชนให้ได้มากที่สุดโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแก้ปัญหาปากท้องและสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจของประเทศต่อไปฉะนั้นการขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจฐานรากของพรรคสร้างอนาคตไทยทั้งเรื่องพลังงานและเรื่องการส่งเสริมสินค้าชุมชนจะไม่รอเลือกตั้งไม่รอการเป็นรัฐบาลแต่จะขอมาร่วมกับแกนนำที่เข้มแข็งอย่างเช่นพระครูโสพลปัญญาธรที่เริ่มต้นไว้แล้วเพื่อขยายไปสู่จังหวัดเครือข่ายทั่วประเทศให้ได้ผมมองว่าชุมชนรากหญ้าทั่วประเทศมีศักยภาพจากทรัพยากรในฐานะประเทศเกษตรกรรมอยู่แล้ว ซึ่งหากมีนโยบายเข้าไปพัฒนาที่ตอบโจทย์กับศักยภาพของพื้นที่ทั้งเรื่องการแก้ปัญหาแหล่งน้ำการเข้าถึงพลังงานและการพัฒนาอาชีพท้องถิ่นเชื่อว่าจะนำมาซึ่งความเข้มแข็งทั้งในส่วนของชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากของประเทศได้โดยพรรคให้ความสำคัญทั้งเรื่องการต่อยอดสิ่งที่ชุมชนทำมาดีอยู่แล้วควบคู่กับการเติมในส่วนที่ขาดพร้อมทั้งส่งเสริมในด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหากมีการยุบสภาพรรคมีความพร้อมแค่ไหน นายสนธิรัตน์ตอบว่าพรรคได้ประชุมใหญ่ไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งพรรคได้มีการตั้งขุนพลของพรรคทั้ง ห้า ภาคที่จะมาดูแลการหาเสียงเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่ ยืนยันว่าพรรคมีความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งทุกเมื่อ ผู้สื่อข่าวถามต่อถึงความพร้อมของผู้สมัครในจังหวัดแพร่ นายสนธิรัตน์กล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการการพิจารณาตัวผู้สมัครอยู่ ซึ่งพรรคสร้างอนาคตไทยมีผู้สมัครมากในแต่ละพื้นที่ จึงต้องมีกระบวนการคัดเลือกคนที่เหมาะสม และเป็นคนที่ประชาชนยอมรับและให้ความไว้วางใจ และเป็นคนที่มีอุดมการณ์ที่จะสร้างอนาคตประเทศไทยไปพร้อมกับพรรค ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าพรรคคาดหวังที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ นายสนธิรัตน์ตอบว่าพรรคจะพิจารณาจากผลการเลือกตั้ง วันนี้ยังเร็วไปที่จะตอบว่าจะเป็นอะไร และยังไม่ทราบว่าประชาชนจะมอบความไว้วางใจให้พรรคใด แต่ขอให้มั่นใจว่าเราเคารพในเสียงของพี่น้องประชาชน